สวัสดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ ส่งงานแบบด่วนๆครับผม ด่วนพิเศษหากบ่มีหม่องไปครับ บ่มีหม่องหาเลย ห่วยก็บ่มี อัน ผู้อยากค้าอันเบิ่งหนูไว้พูนออกไปเจ็ดแปดโลพู้นแหล้วมันย่างบ่ไหวแล้วครับ ไกลโพด โอ้เสียดาย ตอนนี้ก็ที่รอกินข้าวแล้วที่ออกย่างไปหาออกซื้อผักซื้อมีไป มาเฮ็ดกับข้าวตอนแลงครับ อ๋อตอนนี้ก็ที่ต้องให้ ประดับกับจอเฮ็ดงานก่อน สลับกันครับ สลับกันครับเฮาครับ เฮาก็พัก แต่บ่ได้พักดอกครับ คนมักย่าง ย่างไปหาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ไปครับ นอนเว้นบ่เป็นพี่น้อง ติดนิสัยมาตั้งแต่ทหารมา บ่มักนอน อันนี้ลูกน้องก็กำลังไป ตำส้มครับ โอ้คิดฮอดสมัยก่อนเจ้ายามเจ้าของเฮ็ด คอนเสิร์ตครับ กินอยู่นี่คือว่าไปกินนำกันเพิ่น กินอยู่นี่ว่าไปกินนำกันเพิ่น โอ้
เออวางมันยังตัวแก้วอะถือมันยังน่ะ
โอ้โห
เออถือบ่ได้เนอะ เออเอาของคืนแล้วของคืนแล้วของคืนแล้ว
มาอยู่หมอลำต้องตำส้มเป็นครับ ตำไปหลายๆว่ามีหลายอยู่ดอก
หน่วยหน่วยหนึ่งเบิดหน่วยเลย เรียกว่าอยู่เครื่องหน่วยนี่
อืม
ว้าว
อยู่ง่ายกินง่ายครับหมอลำ ตั้งท่ามาหาเงินแล้วต้องเซฟสุดๆครับ เข้าพรรษาสามเดือนเราบ่มีงานเด้ ไปรออยู่ร้านมีกูแล้วเด้อ คันเราเฮ็ดเร็วแผนกอื่นเพิ่นก็ได้เข้าเร็วครับ นี่ก็เริ่มบ่ายตั้งเกือบบ่ายโมงบ่ายโมง ตอนนี้ก็ เสร็จที่บ่าย สองโมง ห้าสิบแปดนาที ครับ เพราะว่าสถานที่มันมันเรียบครับเฮ็ดงานง่ายอยู่ ครับสนามถือว่างามเลยครับโอเค เฮ็ดงานง่าย ถ้าเฮ็ดงานง่ายก็แล้วเร็วครับ ทั้งๆขนาดลูกน้องขาดตั้ง สามคน อิหยัง
ต้องถามตอบพี่
เก็บตีเขาดิ
เดือดไทยมาเลยสี
ไปเบิ่งด้วยว่าบ่ทันได้ลองนะ เท่าใดอยู่ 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 อ่าแปด ห้านี่
ซึ่งก็จะเป็นพิธีเปิดกิจกรรมของ
เยี่ยมยิง
หน้าโชว์ของชุมชนมหาวิทยาลัย
เอ้าผู้ใดไปลักซื้อแตงโมมาได้เหิงวะ
ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นการแสดงของลูกๆนักเรียนจากโรงเรียน
ผู้ใดเปิดอีหยังใจไปดีเครื่องฮะ
ฮะ
อนุบาลภูสิงห์ของเรา
ผู้ใดเปิดอีหยังผู้ใดเปิดเราน่ะ
มาพร้อมกับวงโปงลางปกาตะแบงค่ะแล้วก็วันนี้เราก็มีวงโฟกซองซึ่งเป็นเวทีร่วมสมัยนั่นก็คือปากกาตะแบงแบนซึ่งเป็นบุคลากรของ
ปัก นั่น กักกัก ว้ามาท่านได้หรอก
ทางโรงเรียนอนุบาลภูสิงห์ของเราก็จะได้มาร่วมโชว์แล้วก็แสดงให้พี่น้องชาวภูสิงห์ของเราได้รับชมแล้วก็รับฟังในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะซึ่งนอกเหนือจากโรงเรียนอนุบาลภูสิงห์แล้วในวันนี้
โอ้แต่กระแดดก็
จะได้มาร่วมการแสดง
ถือว่าเริ่ม
To Be Number One ค่ะของโรงเรียนละลมวิทยาค่ะการแสดงภาษาไทยค่ะ
ร้อนพอสมควรครับเมื่อเนี่ย พอมีเมฆมีหมอกจักแอะเลย
จากอบตโคกปรางค่ะแล้วก็การแสดงคำพูอานอเมค่ะจากราชอาณาจักร กัมพูชาค่ะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะได้พบเจอกันได้บ่อยๆซึ่งโอกาสนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่พวกเราทุกคนจะได้ชมการแสดงที่หลากหลายหลากหลายสัญชาติหลากหลายชนเผ่าพันธุ์ค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะก่อนที่ลูกๆจะได้รับชมการแสดงโปงลางตะแบงต้องทดสอบก่อนว่าทุกท่านของเราพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังคะ
อ่ามันคือตั้งตู้แล้วมันเอาลงอย่างวะ ฮะ
โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับ แล้วก็ในโอกาสอันดีนะครับในวันนี้นะครับโรงเรียนอนุบาลภูสิงห์ของเรานะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการเมืองทางคุณศรีท่านนองศรีนาตพรครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูสิงห์พร้อมด้วยคณะครูท่านผู้ปกครองตลอดจนท่านคณะกรรมการการศึกษาโรงเรียนอนุบาลภูสิงห์ของเราครับมีความภูมิใจนำเสนอนะครับศิลปะวัฒนธรรม
เด็กน้อย ทำการแสดงหยังบุนะครับ เอ๊ะสังกะสีบัตรเท่าใดน้อหรืองานฟรีงานหยังบ่รู้เรื่องรู้ราวนำเขาเลย
วงดนตรี ชื่อโปงลาง
เพราะว่าบ่ได้สอบถามผู้ใดเลยบ่พ้อ
ก็นำโดย
ที่ผู้จัดผู้หยังเลย
ของเรานะครับปีและปีนี้น้องๆ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ทีมนะครับในวันนี้ที่จะได้มาโชว์ได้แข่งที่เกิด
ได้พักกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ